โอเคพร้อมแล้ว โอ้ย say hello นะครับผม Final Boss ครับ แล้วนี่ผมมากับแขกของผมครับคุมะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ผมคูมะนะฮะ
แล้วนี้ผมกับคุมะจะมาแข่งโด spy กันนะแต่เนื่องจากว่ามีคนมาเยอะกันมากเลยไม่ได้ลงต่อหนึ่งต่อหนึ่ง
ในเซิร์ฟแม่งวุ่นวายครับมีทั้ง scout มี pyro ดูแบบ
อย่างนี้
ต้องผมว่ามันต้อง ชี้แจงแถลงไขฮะ
แถลงไขแบบฉับพลัน แล้วเรากะว่าจะเล่นต่อหนึ่ง ได้ stab เอาเนี่ย
เราตอนนี้ยังไม่แข่งนะตอนนี้เล่นกันก่อนเพลินๆก่อน
ใช่ ตายแล้ว
เดี๋ยวชี้แจงอะไรกันเอาละครับเริ่ม cast แล้วนะครับน้องๆทั้งหลายนะครับก็ใครที่เป็น spy ก็มาดวลกันแล้วกันนะครับส่วนใครที่ไม่เกี่ยวนี่ไปเป็นกองเชียร์เลยนะ
โอ้ย โดนจากข้างหน้าเวรกรรมจริงๆกูโอเค ว่าแล้วเชียร์
ดวลกันข้างล่างก็ได้มาคุณบอสมา
โดยจริงๆคลิปนี้ผมจะตั้งไว้1 ต่อ 1แต่ว่าเซิร์ฟนี้มีคนเยอะมีคนมาโกนประมาณ 2-4 คนเลย
ซึ่ง
เลยไม่
<laughs> ไม่ใช้ฮามาชิกันครับขี้เกียจ
เออ
ซึ่งผมก็ขี้เกียจใช้ฮามาชิด้วย
เอ้ย
ช่างมันเถอะเรื่องแค่นี้ไม่เป็นไร
เอ้ย เอ้ยโอ้ย
กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะ
แม่เจ้าเว้ยเอากดผิดอีกฮะมาแล้ว
เวียนว่ายตายเกิด นะครับ
ว้ายตายแล้วไม่ใช่แล้ว
ใช้ปืนได้นะคนที่เป็น spy ใช้ปืนได้แต่ส่วนมากพวกผมจะดวลมีดกันมากกว่า
เออ เออ
โอ้
โดนเหรอเป็นยังไงวะ
โดน จะสแตปแบบโดนอีกนะ กำ
เอ้ยไอ้นี่ เอา
น้องแล้วเป็นเพื่อนใน stream มาเต็มเลย เกือบจะทั้งเซิร์ฟ
อ้าวเฮ้ย โดนเต็มเต็มเลย
โดนน้องโทนี่
เต็มเต็มเลยท่านผู้ชม
ไม่ได้ชวนเขามานะโทนี่ก็คุยเป็นเซิร์ฟนั่นแหละนะ
มันมาเองมา
มา เอ้ยจะโอ้โหไปโดน
เฮ้ยอ๋อมองฟ้าทำไมวะเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่
โอ้ย
เจ้า
เฮ้ย อดทน ใครไปลำปั๊มเปล่า
ช่วงนี้ผมก็ฝึก spy นะครับซึ่งไม่เก่งเลยเมื่อกี้ฟุกนะ
แล้วก็ผมเมื่อกี้ผมคุมาพูดว่าเขาไปฝึก spy จนชินแล้วไอ้ backstab เนี่ยแล้วก็ forward stab
แต่ผมยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะน่าจะเป็น side stab มากกว่าอุ้ย
โอ้ย super smoke มาได้ไงเนี่ย
<laughs>
อ่ะชี้แจงอะไรกันมาใครที่เป็น spy มาดวลกันเลย โอ้ยข่าวคนเดียวกัน
มาเลยมาทั้งเซิร์ฟเลยมา spy เนี่ยมาคิวกันเลยมา spy เนี่ย
มาเราจะมาเกรียน spy กันมาเกรียน spy
คลิปนี้แม่งเกรียน spy ว่ะ คลิปนี้แม่งเกรียน spy
เกรียนกันแล้วไงกู
<laughs> อย่าไปลดเสียงกัน
โอเค เกณฑ์กันเลย
โอเคมา
เฮ้ยจ้า อาจารย์
<laughs>
กูขึ้นเลยเนี่ยเอาไม่ใช่แล้วไม่ใช่
อยู่ดีๆก็เงิบ
spy สมัยนี้มันเก่งกันบ่อยจังเหรอวะเนี่ย
เออ มาไอ้
มา
final boss final boss
เอ้ย
final boss
มา
เฟส เออ เฮ้ย สายสเต็ปเหรอ <laughs> งง
side step หรือ side step
เป็นลมแดด
เป็นลมแดด อีกแล้ว เฮ้ย ไม่เป็นไร เราอุตส่าห์มาที่นี่แล้วเพื่อคนจะมาเล่น spy กันเลยเรามาเกมกับ spy
โอ้โห
double S step โอเคครับก็ผมจบคลิปสั้นนี้ไปก่อนนะสำหรับวันนี้ผมแล้วคงมาขอลาไปก่อนสำหรับวันนี้ say goodbye แล้วก็
สวัสดี
bye bye แล้วลืมบอกไปถ้าใครชอบก็กดไลค์ให้ถูกใจกด subscribe ครับสำหรับวันนี้ say goodbye ครับ bye ไม่ไหวแล้ว มา ลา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  มากันเลยมา
จบคลิปยัง